ให้แฟนเขาด้าน เนาะแล้ก็ยังคุ้นเครี้ยวแพ็คเครื่องอยู่ยังบัวเรวไงตัวน,นี้ก็แพ็คได้มันมีตัวเครื่องแพ็คที่เขาแพ็คมาจะเบียงแดงเนาะหลายร้อยชุดหลายร้อยแพ็คและะ้วกันตัวนี้แม่นเขาได้ซื้อถุงยางมาแพ็คตู้นเนะาะวังหนึ่งนี่ซื้อถุงยางไปหกร้อยถุง หรืวอว่าถงยางเบิดแล้วบันนี้ไปซื้อมาเองร้อยถงคาดว่าสีบอพอเราก็สซีซื้อมาเติมอีกเนาะจนให้มันเบิดเครืองซีโบในใจว่ามันสีได้จากสุดจ,จากนั้นเฮาก็สีใจแยกแล้วก็คาดเป็นรายละเอียดลงตามบ้านเนะาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ได้ข้อมูลบ้านมาแล้วว่าบ้านทีได้รับผลกระทบมีบ้านอย่างใดจากหลังคาเหอน,นแล้วก็เขตใดทีได้รับาการช่วยเหลือได้แล้ว,วนะ แต่เบื้องต้นเขากระจไปเขตที่ยังได้รับการช่วยเหลือค่อนข้างน้อยเนะเาะเราสิไปบนันกรให้เพราะว่าไอ้นอนงทหารเพื่อนมีข้อมูลเนาะเวลาเพื่อนไปเจกอยู่อนใดเพื่อนก็ไม่ไว้กายไม่ไว้ห่อนใดที่เพื่อนยังบทันไดเจกเพื่อนก็สชียนพาไท้เขาไปเนาะบางบ้านก็สิ่นได้แด็กก็สิบ่เพียงโคล่ะเนาะพิิว่าเพราะว่ามันน้ำซักเครื่องกับว่มี พราบางคนก็บเง,งินบกหลายๆเนาะครอบครัวหนึ่งมีแปดเก้าคนฉะนั้นก็ช่วยกันเนาะเฮาได้ผู้อื่นได้อย่างต่างๆคันบ่บ่ที่เฉพาะแต่หน่วยงานอื่นหรือมีต่หน่วยงานเฮาว่าพอเนาะมันต้องสาม,มัคคี่วมใจซึ่งกันและกันจะให้ทงนึ่งค่อยให้ทงนึ่งจะให้สองค่อยให้สองทีมันกน็บวกกันแล้วมันค่อยสิเพียงของเนาะมื้อนี้กับเมนเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งของวันที ที่สิบห้าเนาะสิบห้าเดือนกันยานหรือว่าเดือนเก้าสองพันสิบสีเนาะสู้ๆฝากเป็นกำลังใจให้เมเด้เขอบใจ